สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถ คลาสสิกนะครับ รถคลาสสิก รถโบราณเนาะ คันนี้มาด้วยอาการไฟไม่ออกหัวเทียน แกะหัวเทียนไว้อยู่ ลองดูแล้วนะครับ แล้วก็ว่าจะรื้อดูจุดสายไฟนะครับ ดูว่าจะดูกล่อง ดูครับ พอแกะออกมาไส้เป็นยวงเลยครับ คือ เครื่องเป็นเวฟร้อยสิบนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเขาเปลี่ยนเครื่องเป็นเวฟร้อยสิบแล้วก็เขาก็ยกชุดสายไฟเวฟร้อยสิบมาใส่เลยนะครับ ใส่ทั้งยวงเลยครับ เขาไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับ ก็เขาไม่ย่นสายไฟนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาย่นสายไฟ เพราะว่ามันไส้มันเยอะเกินนะครับ คือไฟเลี้ยวเขาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เขาใช้แต่ไฟท้าย ใช้แต่ไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ได้ใช้นะครับ ก็ ไฟเกียร์ก็ไม่ได้ใช้ สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราจะตัดออกนะครับ เราจะใช้แค่ไฟ จุดระเบิด แล้วก็ ไฟส่องสว่าง หน้าหลังแค่นั้นนะครับ เอ่อ เราเราเราจะยังผมจะยังไม่ไล่ให้ดูนะ ว่าที่ไฟไม่ออกมันเป็นที่อะไรครับ เราจะตัดชุดสายไฟก่อนนะครับ คลิปนี้คือการย่นสายไฟนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาย่นสายไฟนะ ว่า ตัวไหนที่ต้องใช้แล้วก็ ตัวไหนที่ไม่ใช้นะครับ เอ่อหลักๆเลยนะครับคันนี้ ไม่ได้ใช้ไฟเกียร์นะครับ ก็คือไฟเกียร์ไม่ได้ใช้นะครับ ไฟเกียร์ ปลั๊กไฟเกียร์น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับอยากให้ดูฝั่งนี้นะ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ เนี่ยที่นิ้วผม จับอยู่นี่นี่คือไฟเกียร์ ไฟเกียร์เราไม่ใช้ เราถอดปลั๊กออกเลยครับ นี่ตัดออกแล้วหนึ่ง ครับ ตัวนี้เส้นนี้เขาเดินไปไฟหน้านะครับ แล้วก็ไปไฟท้าย เขาต่อจากเส้นสีเหลือง นี่เราก็จำสีไว้ครับ สีเหลือง นี่คือมาจากมัดไฟ ปลั๊กนี้มาจากมัดไฟนะครับ มันก็จะมีเหลืองมีขาว เหลืองขาวนี่คือมาเข้าแผงชาร์จนะครับ มาจากมัดไฟเหลืองขาวเข้าแผงชาร์จ สีน้ำเงินแถบเหลืองกับสีเขียวนี่คือ puncher นะครับ เรียบร้อยมีคอยสตาร์ทนะครับ คอยสตาร์ทก็คืออยู่ตัวที่อยู่ในล้อแม่เหล็กนะครับ คอยหัวเทียนคือตัวที่มาเข้าหัวเทียน คอยสตาร์ทจะเป็นเส้นสีแดงดำ อ้าว หาย โอ้นู่นนู่นอยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินใหม่นะครับ เขาเดินเขาเดินเส้นคอยสตาร์ทนี่ ขึ้นมาเป็นสวิตช์เลยนะครับ คือเขาตัดระบบคอยสตาร์ทเลยปกติ ปกติเจ้าเวฟตระกูลเวฟ หรือ Honda นี่เขาจะมีสายสายดับของเขานะ สายดับเครื่องนะครับมันจะเป็นสี ปกติจะเป็นดำขาวนะตัวนี้จะเป็น เออก็ดำขาวเหมือนกันนะครับ นี่นะครับดำแถบขาวดำเออดำแถบขาวนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ พูดไปมันจะยาว เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับท่านผู้ชม มาครับ มาเอามุมนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะบอกสีเอานะผมจะเริ่ม ทำการแสดงแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะบอกสีเอาว่าอะไรต่อตรงไหนนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ รื้อ ผ้าพันสายไฟออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้รีเลย์ไฟเลี้ยวเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยว นะครับ รถรุ่นเก่าเนาะแกก็ไม่ได้ เดินมาเต็มระบบนะครับ เอาแค่เครื่องติดได้กับไฟหน้าสว่าง แล้วก็ รื้อออกไป ตัวไหนที่มัน ไม่ต้องตัด นะครับไม่ไม่ ไม่สมควรจะตัดเราก็ไม่ต้องตัดนะครับอืม ตัวนี้ตัดออกก่อนมันเกะกะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นสายมาจากคอยสตาร์ท ที่มาเข้ากล่องนะครับนี่คือตัวกล่องนะครับ เดี๋ยว หรือให้มันเห็นไอ้นี่ก่อนเออ นี่คือตัวกล่อง เขาเดินขึ้นไปนู่นนะครับเขาเดินขึ้นไปนี่แล้วมาใส่สวิตช์ เราจะไม่เดินแบบเขาแล้วครับ เราจะใช้ สายขาวดำเนี่ยนะครับดำขาวดำแถบขาวไป ไปเป็นตัวต่อสวิตช์นะครับ เราก็ตัดออก คือกล่องพวกนี้เขาจะมี สายที่เอาไว้ ดับเครื่องเองนะครับ ทีนี้เราก็ถอดนะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาเข้าปลั๊กเดิม เสียบไว้ก่อน สองสายนี้ก็ เอาไว้ต่อสายดับใส่นะครับสายดับเครื่อง แล้วก็เก็บไว้ก่อน มา สายสีเหลืองที่เขามาต่อใส่ไฟหน้ากับไฟท้ายเราก็ ตัดออกนะครับเรามาต่อตรงนี้ครับทีนี้ ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สีขาวเขาจะมานี่ ไอ้เขียวเหลืองเนี่ย ที่อยู่ในแผงชาร์จก็มีเขียวเหลืองนะครับเราก็จะเอามาต่อกันนะครับ สีแดง สีแดงก็ แบตเตอรี่นะครับสีแดงนี่คือไปชาร์จแบตนะครับแบตแกก็ไม่ได้ใช้ครับ เราก็ตัดนะครับ อันนี้เราก็ตัดเลยครับ เรียบร้อยนะครับ มันจะเหลือสายกล่องไฟจะเหลือสายดินกับสายดับนะครับสายดับเครื่อง ยังนะเบา
โอ้ย ยังไลฟ์สดบ่ล่ะ
นี่ยัง บ่บ่สดบ่ให้เบิ่งบ่ให้เบิ่งสดดอกย่าน ย่าน ก็พื้นผู้อื่นเขาสิฮู้ ตัดออกบ่ได้เด้ <laughs> มาดูกันต่อครับเมื่อกี้ไปเติมลมให้ลูกค้านะครับ ก็นี่ครับ ไส้ที่เอาออกนะครับนี่คือสิ่งที่ไม่จำเป็น สำหรับรถคลาสสิกที่เปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็ไฟเกียร์เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ไฟเลี้ยวก็ได้นะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ทำไฟเลี้ยวได้นะครับ ต่อไฟเลี้ยวเข้าระบบได้นะครับถ้าถ้าสวิตช์เรายังดีหมดนะครับ แต่ตอนนี้แกไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะเหลือแค่นี้แล้วนะนี่เหลือแค่นี้แล้ว ก็ สำหรับคนที่มีพื้นฐาน อยู่แล้วนะครับพอมองสีสายไฟออกก็คงจะไม่ยากนะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามาดูคลิปผมก็ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูดู ดูสลับเลื่อนดูบ่อยๆนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะบอกสีสายไฟเลยนะครับ อาจจะย้ำบ่อยหน่อยเผื่อคนที่เขาอยากจะทำเองนะครับ เผื่อวัยรุ่นที่อยากจะย่นสายไฟเองนะครับ สำหรับเวฟร้อยนะ ตัวเวฟร้อย มีเวฟร้อยมีเทน่า ที่มันจะคล้ายๆกันนะครับโนวาเทน่า แล้วก็เวฟนะครับ เอาสีสายไฟจากแผงชาร์จก่อนนะแผงชาร์จมันจะมีสี่เส้นนะครับ มีเหลือง มีเขียวมีแดงมีขาวครับ เหลืองเขียวแดงขาว ก็ ที่ปลั๊ก มาจากล้อแม่เหล็กนะครับ ล้อแม่เหล็กจะมีเหลืองมีขาวมีเขียวแล้วก็มี น้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ไอไอมาจากล้อแม่เหล็ก มาหาแผงชาร์จนี่นะครับ สีที่มันเหมือนกันเราต่อเลยครับ ขาวก็ต่อเข้าขาวเหลืองก็ต่อเข้าเหลือง เขียวก็ต่อเข้าเขียวนะครับเขียวคือสายกาวนะครับ เราต่อกันแล้วเราเอามาลง ที่โครงได้อีกครับ อาจจะใส่เป็น หางปลา สองสายรวมกันใส่หางปลามาลง ลงที่โครงนะครับ สีแดงเราไปแบตเตอรี่นะครับ สีแดงเอาไปแบตเตอรี่ ถ้าไม่มีแบตไม่ต้องต่อนะครับ ทีนี้ไฟส่องสว่างเอามาจากไหนนะครับ ไฟส่องสว่างเอาจากสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่ต่อ ต่อไปหาไฟหน้าไฟท้ายได้เลยนะครับไฟท้ายไฟหน้าได้เลย สีเหลืองเนี่ย เป็นไฟส่องสว่างนะครับ แต่ต้องเข้าแผงชาร์จด้วยนะถ้าไม่เข้าแผงชาร์จหลอดไฟจะขาดนะครับ แผงชาร์จเสียหลอดไฟจะไฟจะจ่ายเกินนะครับ ก็คือเหลืองไปหาไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็เข้าหาไอ้แผงชาร์จด้วยนะครับเนี่ย ทีนี้เนาะ คอยสตาร์ทเป็นสีดำแดงนะครับที่เดี๋ยวนี้จะพูดถึงตัวกล่องแล้วนะ คอยสตาร์ทเป็นสีดำแดงนะครับ ดำแถบแดง แล้วมันจะมี สีน้ำเงินเหลืองนะครับก็มาเข้ากล่องเหมือนกันนะครับ นี่เป็นไฟ นี่เป็นไฟเข้ากล่องเออนี่เป็น puncher นะครับ เป็นตัวสั่งจุดระเบิดนะครับ ทีนี้ออกจากกล่อง ที่เหลือสามเส้นนะครับสองเส้นนี่รู้แล้วว่ามาจากล้อแม่เหล็ก สามเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับดำแถบเหลือง ดำแถบเหลืองไปคอยจุดระเบิดนะครับไปคอยหัวเทียน ดำแถบเหลืองนี่ไปเข้าคอยหัวเทียนนะครับ สีเขียว เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ เหมือนกันกับตัวนี้ก็คือสายกาวนะครับเขียวคือกาว สายดินนั่นแหละ ส่วนดำขาวดำขาวคือสาย สวิตช์ดับเครื่องนะครับตัวนี้เข้าต่อเข้าสวิตช์กุญแจเลยครับ ด้านหนึ่งเข้าสวิตช์กุญแจของสวิตช์กุญแจอีกด้านหนึ่งก็ลงลงกาวไว้นะครับเวลาเราดับเครื่องปุ๊บ ไอตัวเนี้ย ไฟจะลงที่โครงปุ๊บรถก็จะดับนะครับ เนี่ยถ้าเราเข้าใจก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้กาวครับเขียวกาว ดำขาวสวิตช์ดับเครื่อง ดำแถบเหลือง ไปคอยหัวเทียนนะครับ ฟ้าแถบเหลืองน้ำเงินแถบเหลืองหรือฟ้าแถบเหลืองเนี่ย puncher ส่วนดำแดงคือ เอ่อ เขาเรียกอะไรเอาทีนี้ลืม คอยสตาร์ทเออ ไอ้ดำแดงคอยสตาร์ท ไอ้เหลืองดำคอยหัวเทียนเออ แนะนำเองเราก็ลืมเองนะครับ ยังหลงลืมได้เลย อ่ะทีนี้ผมก็จะต่อนะครับ พูดมาน่าจะยาวแล้ว สาธยาย ผมก็จะต่อแบบ แบบบ้านเรานี่แหละไม่ได้มีบัตรกีมีอะไรเยอะหรอกนะครับ หัวแรงก็มีแต่ว่า ขี้เกียจนะครับ ช่างที่ ง่ายๆครับไม่เน้นอะไรมากมายครับ ถ้า ลูกค้าต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับให้ไปที่ศูนย์นะครับเข้าศูนย์ไปเลย ไม่ว่า นี่นะครับ สามเส้นสามเส้นผมจะเอารวมกันนะครับเป็นไฟส่องสว่าง สีเหลืองเป็นไฟส่องสว่างนะครับ ผ้าพัน สายไฟผม ผ้าเทปอ่ะผ้าเทปหายนะครับ สงสัยช่างทำบ้านเขาเอาไป เก็บสายไฟ แล้วก็ขูดหน่อยนะครับขูดเอาทองแดงมันออกหน่อยตัวนี้ก็รวมกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะรวมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่หางปลาอยู่เพราะว่าจะทำเป็น เชื่อมลงกาวนะครับเชื่อมลงโครง เนี่ย ทีนี้ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นสายดับยังไม่ต่อต่อตัวนี้ก่อน ไหนละส้นมันอยู่ไหนส้น ปลายที่ผมตัดออกมันอยู่ไหนวะ สงสัยจะตัดลึกไปเปล่า ได้อยู่ ตรงนี้มันมีรอยแกะนะครับผมก็เลยต้องตัดตรงนี้เลย ไอ้ไอ้สายคอยหัวเทียน ที่ไปหาคอยหัวเทียน นี่ เรียบร้อย แค่นี้เราก็ลองได้แล้วนะ โอ้สีประตูใครวะอย่างสวย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ไปเปลี่ยนยางโอ้ไม่ได้เปลี่ยนยางไปปะยางนะครับปะยางรถก๊อฟนะครับ ปะยางล้อก๊อฟนะครับ ทีนี้ก็ผมจะต่อไว้แบบนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าผ้าพันสายไฟผม หาไม่เจอเนาะมัน สงสัยช่าง ทำบ้านเขาจะเอาไปเก็บสายไฟนะครับ ก็ ต่อไว้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ นี่เป็นกล่องสีส้มนะครับผมเอามาใส่ลองเทียบไฟนะครับ คือถ่ายไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แต่พอดีไมค์แบตหมดนะครับก็เลยต้องถ่ายใหม่นะครับ ทีนี้มาดูไฟกันนะครับ ดูไฟกล่องส้มก่อนนะครับ เนี่ย ไฟออกนะครับแต่เส้นเล็กๆนะครับเส้นมันไม่ใหญ่ไฟมันไม่แรงนะครับออกเส้นเล็กนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องดูนะครับ เปลี่ยนไปใช้กล่องเดิม นะครับคันนี้มาแบบไม่มีไฟนะครับมาไม่มีไฟนะไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องก่อนนะครับ นี่คือกล่องเดิมนะครับรหัส เค เอฟ แอล นะครับ แล้วมาดูไฟกันครับเปรียบเทียบนะครับระหว่างสองกล่องเนี่ยตัวไหนจะไฟแรงกว่ากันนะครับ อ่ะผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็สรุปนะครับสรุปก่อนนะที่มันมาไม่มีไฟ นะครับ ที่มันมาไม่มีไฟเนาะมาที่แรกไม่มีไฟนะครับ ผมคิดว่ากล่องเสียนะครับ มาที่แรกไฟไม่ออกที่หัวเทียนก็เดาว่ากล่องเสีย เอาสีส้มมาใส่ ก็ไม่มีไฟเหมือนเดิมที่แรกเลยนะก่อนที่ผมจะก่อนที่ผมจะรื้อย่นสายไฟนะครับทีนี้พอมาย่นสายไฟนะครับ พอมาย่นสายไฟปุ๊บ ไฟออกทั้งกล่องเดิม นะครับแล้วก็กล่องส้ม มีไฟทั้งคู่เส้นเล็กทั้งคู่นะครับ ปกติไฟเขาจะเส้นใหญ่กว่านี้นะครับไฟจะแรงกว่านี้นะครับ ที่ไฟออกไม่ค่อยแรงแต่ไฟออกอยู่แต่ไม่ค่อยแรง น่าจะเป็นที่ตัวที่อยู่ในล้อแม่เหล็กแล้วนะครับ คงต้อง หรือดูที่ล้อแม่เหล็กต่อนะครับถ้าอยากได้ไฟแรงกว่านี้นะครับตัวนั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่การย่นสายไฟก่อนนะครับ ก็ไฟมาแล้วครับคันนี้นะครับก็ย่นสายไฟให้ดู ดูแลง่ายขึ้นนะครับ อ่ะก็เอาไว้ พบกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ